เข้ามากราบพระตาโยคี ท่านผู้มีเมตตา ขออวยพรให้ลูกได้พ้นทุกข์ อาจารย์นาได้สุขี ลูกเข้ามาวัดวาเพื่อสร้างซึ่งความดี ขออำนาจบารมี จงได้ดีด้วยศรัทธา กราบนมัสการท่านอาจารย์เจ้าค่ะ อายุมั่นขวัญยืนลูก นี่ไม่ทราบว่าเธอเป็นใครมาจากไหนลูก โอ้ นี่คือองค์หญิงเกศแก้วค่ะท่านอาจารย์ โอ้ องค์หญิงเกศแก้ว ใช่ค่ะ องค์หญิงเกศแก้วแห่งพระมหานครไพศาลี หม่อมพ่อได้สวรรคตไปแล้ว เดี๋ยวถึงกับองค์หญิงนี่นิมิตขวัญว่าให้องค์หญิงนั้นนำภัตตาหารมาถวายเพลที่สำนักวัดนี้ค่ะ โอ้ ดีแล้วลูกเอ้ย เรามาสร้างบุญสร้างกุศล ให้อานิสงส์ผลบุญนี้ได้ไปถึงเสด็จพ่อลูกนะ เจ้าค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวลูกถวายภัตตาหารเลยนะจ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยวลูก เธอมาสร้างบุญนี่ลูก แล้วทำไมสายตาของเธอมันดูเศร้าหมองอะลูก องค์หญิง คืออย่างนี้ค่ะท่านอาจารย์ เมื่อเสด็จพ่อสวรรคตแล้ว ก็มีเสด็จแม่และก็หนู แต่ตอนนี้มันมีพวกยักษ์พวกมารจะมาพรากเสด็จแม่ไปจากหนูจ้ะ โอ้ ยักษ์ไหรอะลูก ยักษ์นันทจักรค่ะ อีมาพาหม่อมแม่พาไปทำภรรยา พาไปทำเมีย ให้ไปอยู่เมืองยักษ์ ถึงเนี้ยกะ หม่อมฉันกะเครียดกะอาจารย์ นี่กะพาองค์หญิงมาทำบุญ ถวายภัตตาหารเพล เพื่อว่าให้จิตใจสบาย ใช่ลูกเอ้ย คนเราจิตใจสบายจริง ถ้าจิตใจสบายมันจะบ่งบอกออกทางสายตาลูกนะ แต่นี่สายตาขององค์หญิงแลเศร้าหมอง ฮะ การแลเศร้าหมองนั้นแสดงว่าจิตใจเป็นทุกข์ลูก ใช่จ้ะท่านอาจารย์ จิตใจหนูเป็นทุกข์ เพราะหนูมีแต่เสด็จแม่ ถ้าเสด็จแม่ต้องจากไปแล้วหนูจะอยู่กับใคร ใช่ลูกเอ้ย พ่อเข้าใจ เหมือนลูกนกนะลูก กันขาดแม่ ขาดพ่อไม่พรือ ขาดพ่อขาดไปแล้วก็ไม่ได้ทำพรือลูกนะ แต่ถ้าขาดทั้งพ่อขาดทั้งแม่มันก็น่าเห็นใจ ชีวิตกำพร้านี่มันเสียสาลำบากเวทนา ดีลูกเอ้ย อย่าไปคิดไรมาก บางทีบางสิ่งบางอย่าง เคราะห์มันมากับความโชคดีก็เป็นได้ลูกนะ เขาบอกแล้วว่าฝันร้ายมันจะกลายเป็นดี ฮะ ลูกสาวใครมานั่งอยู่ในวัดวา เอาขึ้นแล้วกันนี่ เอาขึ้นแล้ว อาจารย์คะ เอกชัยบวชอยู่นี่ก็หาแล้ว เห็นร้องเพลงเสียงเพราะนี่ คือพันนี้แหละลูกนะ อาจารย์ก็เป็น เขาเรียกว่าผู้ถืออยู่ในศีลในธรรม องค์ชายเทพฤทธิ์แหละลูก องค์ชายเทพฤทธิ์แห่งพระมหานครเทพประทาน ทำไมมาอยู่วัดวา มาผนวชบวชตนหรือจ๊ะ ไม่ได้ ไม่ใช่ลูกเออ องค์ชายเทพฤทธิ์นี่มีคนคล้ายๆ พระสติวิปลาส พ่อก็แลไม่ถูกว่าวิปลาสจริงไหมลูก โอ้ น่าสงสารนะจ๊ะ เออ น่าสงสารลูกเออ แต่ว่ามันบางวันแกก็ร้องเพลง บางวันแกก็ร้องไห้ บางวันแกก็พูดเป็นผู้ที่พูดมีข้อคิด บางวันแกก็อ่านหนังสือธรรมะคล่อง มันแลไม่ถูกนี่ลูก กะ มันแลไม่ถูก องค์ชายกะ ใช่พี่ปุ้มปุ้ย มีพระสติวิปลาส อุ้ยยา น่าเอ็นดู ไอ้ยา ไม่ทราบว่าถวายภัตตาหารแล้วหนูจะไปเยี่ยมองค์ชายได้ไหมคะ ได้ลูก แต่ว่าอย่าขึ้นไปข้างบนนะ อย่าไปบนกุฏินะ คุยกันข้างล่างนะ แล้วก็ให้ระวัง อย่าไปเลยเพคะองค์หญิง ทำไมคะพี่ปุ้มปุ้ย เอ้า คนบ้านี่น้อง มันอาจจะทำอะไรก็ได้ องค์ชายเราไม่ใช่ว่าเลยนะ เราเคารพ แต่ว่าแกบ้า แกอาจจะจำพระสติไม่ได้ ไม่พรือลูกเออ องค์ชายไม่ใช่บ้าถึงขั้นทำร้ายผู้อื่น แต่แกบ้าอยู่แต่แกนี่ ถ้าอย่างนั้นลูกถวายภัตตาหารเพลนะจ๊ะ ตั้งบนผ้านี่ลูก ตั้งบนผ้านี่นะ ไปพี่ปุ้มปุ้ย ไปดูองค์ชายเทพฤทธิ์ ไปเยี่ยมเยือนกันหน่อยในฐานะเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะ ไปเลยกะ แต่อย่าเจนะ แต่เดี๋ยวใจหม่อมแม่ว่าเอานะ อย่ากลับให้เย็นเพคะองค์หญิง มาเถอะ แป๊บเดียวเอง ก็ทราบข่าวว่าบ่าวมิสบาย ตอนนี้องค์ชายผู้น่าสงสาร มาทางนี้ครับพี่ปุ้มปุ้ย ทราบข่าวว่าองค์ชายมิสบาย นี่ผู้ที่น่าสงสาร ทราบข่าวเธออยากมา ดู เงาบ่าวงามเอ้ย พอรู้ผล เทพฤทธิ์ราชโอรส พี่หน้ามามองมน ไม่ทราบเหตุผลวิกลจริต ไม่ว่าพี่สถิตอยู่ที่ใด องค์ชายเพคะ องค์ชาย ไหนอะกะองค์ชาย องค์ชายเพคะ องค์ชาย ว่างจากงานหว่านไถ จะร้อยมาลัยใบข้าว ห้อยคอสาวจำปา เจ้าเป็นเทพธิดาของบ้านนาบ้านทุ่ง ใจพี่มุ่งหมายปอง บ้านเรือนสะอาดตา พูดจาเสนาะดี ตำน้ำพริกแต่ละที เสียงตำถี่จนทุ่งสะเทือน สวัสดี เราคือองค์ชาย องค์หญิง ทำไมพี่ปุ้มปุ้ย องค์ชายอะไรอยู่ เดี๋ยวมันเก้วในห้วยลึก ไม่ใช่นี่ องค์ชายก็ไม่ใช่อยู่ลักษณะนี้ พี่ปุ้มปุ้ยก็อย่าคิดมากสิ คนเรารูปร่างหน้าตามันไม่เหมือนกัน แต่จิตใจเท่านั้นที่งดงาม <laughs> ใช่ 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 องค์หญิงเข้าใจ องค์หญิงเข้าใจ นี่มาเป็นองค์หญิงใช่ไหม นี่องค์หญิงจริงเลยค่ะ องค์ชาย นี่องค์หญิงเกล็ดแก้วแห่งพระมหานครไพศาลี มาทำบุญ อาจารย์ว่าองค์ชายไม่สบาย องค์หญิงก็มีน้ำใจมาเยี่ยม มีน้ำพระทัย ขอบพระคุณเอ้ย ขอบพระคุณ มีการุณเข้ามาเยี่ยมองค์ชาย องค์ชายสบายดี องค์ชายสบายดี มาเยี่ยมทั้งทีขอหอมละว่าไอ้ไร เดี๋ยวเขาก้าวมาถึงอีกขอหอม แล้วบ้าอยู่นี่อย่าเดี๋ยวมัวตา บ้าทำได้เพ่ละ ทำไมล่ะจ๊ะ แหม พี่ปุ้มปุ้ย เกล็ดแก้วยังไม่มีคนรักเลย ถ้าเกล็ดแก้วจะมีคนรักนี่ คนขี้โกรธขี้โมโห คนขี้ถืออาวุธ เกล็ดแก้วไม่ชอบเลย นี่ถ้าเกล็ดแก้วจะมีสักคน รูปร่างหน้าตาไม่สำคัญ แต่ขอให้เกล็ดแก้วได้เจอคนที่มีน้ำใจงดงาม แหม คลิปนี้ก็ไม่หลุดจากมือเดี๋ยวนี้ ไม่ได้แล้วไอ้ทองเจ้า อ๋อ เห็นไหม องค์ชายขี้ลงไปลองกลองอยู่แล้ว องค์ชายคนที่หนึ่งลงไป จะรออยู่ใย องค์ชายคนสองต้องมา องค์ชายลงมาแล้ว โอ้น้องแก้ว สวยละว่า พี่นี้คือองค์ชาย องค์ชายเลยลงมาหา ไอ้ไหรเล่าอะ มันไม่ใช่แล้วนี่องค์หญิงเออ นี่ ไอ้นี่โยมันแก่ นู่นโยมันแลนนั่นเบอร์ เอาดูแลไอ้นู่นเดี๋ยวปากร้อย แหม โยมันแลนเนอะวะ เออ แต่เด็กพ่อฉันยิงแกงคั่วโยหอนาน ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ล้อมหม้อแกงควายไว้หมดแล้ว เอาลงเอา กรุณาส่งวักและถุงด้วยยางมัดพร้อมกันมาเดี๋ยวนี้ ไอ้ไหรเล่าวันนี้ โอ้ย ก้อยเล่าวันนี้ เราก็คือองค์ชายแกงควาย โอ้ แม่องค์ชายแกงควายไอ้เปรตนี่ ถวายบังคมเพคะองค์ชาย เดี๋ยวทีองค์หญิง ไอ้นี่มันไม่ใช่องค์ชาย องค์ชายแล้วอยู่ลักษณะนี้ไม่ใช่ พี่ปุ้มปุ้ย ก็ฉันบอกแล้วว่าองค์ชายอยู่กุฏินี้ อ่ะ ไม่ใช่นี่ฉันว่า ไม่ใช่น้องเอ้ย อย่าไปปล้ำนะ มันไม่ใช่องค์ชาย องค์ชายคือเขาเรียกว่าถ้าปลา มันต้องสวยเลยปลากัด แต่นี่มันไม่ใช่ปลากัด อันนี้ลูกไอ้กลิมนี่ งอยามบัดนั้นเทพฤทธิ์หรือองค์ชาย ก็ได้เข้ามา ยามบัดนั้นองค์ชายเทพฤทธิ์ผู้องค์ชาย และผู้โชคร้ายน่าเห็นใจจะขอยกแม่นายยอดเทวี นี่เธอแสนดีเสียนักนะ มาอดรนเพื่อทนกับพี่ยา ทุกคนลำบากมันลำลวน แต่จิตใจเธอมิรวนเร ขอโทษด้วยนะ องค์หญิงเกล็ดแก้วค่ะ ขอโทษด้วยนะครับ องค์หญิงเกล็ดแก้ว นี่อะตะกาต่อองค์ชาย น้องแลดี แต่ว่ามังกรว่ากิ้งกือแหละจ้ะ ถ้ามังกรนั้นเนี่ยลักษณะนี้ แต่ถ้ากิ้งกือนั้นเหมือนไอ้สามตัวหลังดู ว่าคนเจ็บอีเปรตนี่ ว่าคนเจ็บนี่ทำพรือไอ้โต อย่าลืมตักแกงงัวสักสองถุงเหลือมปลาซบเล่นนี่ เฮ้ย เปรตไอ้มึงปล้ำตั้งแต่หัวค่ำ เรื่องกินหนูไม่รู้ กูถือว่าเรื่องกินหรอยกว่าเพื่อน แต่เรื่องอื่นไม่หรอย ไอ้เรื่องกินหรอยแล้ว กับสาวสวยๆ ไม่ชอบ กูไม่ชอบสาวสวยๆ คร้านบ้ากู ระหว่าง อันถ้าสมมุติว่าระหว่างวัวกับนางงาม มึงเอาไหร ถ้านางงามยืนอยู่ข้างซ้าย วัวยืนอยู่ข้างขวา ระเบิดลงตรงกลาง ตึ้ม ขานางงามขาด ขาวัวขาด มึงเอาไหร กูเอาขาวัวเลยนะ ไอ้คนสวยๆ ไอ้คนรักคนสวยก็เอาขานางงามเนี่ยเอาไปแกง นะครับ ขอโทษด้วยนะองค์หญิง กราบถวายบังคมเพคะองค์ชายเทพฤทธิ์ สวัสดีจ้ะ แหม เธอนี่มีจิตใจที่งดงามจริงๆ เลย ไหนท่านอาจารย์บอกว่าองค์ชายเทพฤทธิ์วิกลจริต ไม่รู้ค่ะ ระวังเลยองค์หญิงเออ แต่แก ท่านอาจารย์แกว่าบางวันก็ดี บางวันก็ไม่ดี เป็นยังไงบ้าง ขอโทษด้วยนะครับ มีคนบ้ามาลวนลามใน เอ้า แล้วไหนท่านอาจารย์บอกว่าองค์ชายเทพฤทธิ์พระสติวิปลาสนี่ องค์หญิงแหลงไม่ค่อยถูกเลย ถูกก็จันตาคนบ้า องค์หญิงคงจะเข้าใจผิดแล้วครับ ผมไม่ได้บ้า ตั้งแต่สามคนเนี้ย ผมพามารักษามันบ้า เนี่ย ไอ้ยอดทอง ไอ้สิงแก้ว ไอ้โถนี่มันบ้า ผมเอามันมารักษา แม่มจะรู้ว่าใครบ้ากันแม่นแล้วที่พวกเรา นี่มันกลายเป็นคนบ้าเองแล้วเนี่ยแกเว้ย ไหนพันพรือว่าเหล็กเดียวเป็น 10 ล้อนี่มาพรือเป็นรถถีบแล้วนี่เรา อ๋อ คนทั้งสามคนข้างหลังเป็นคนบ้า ใช่ <laughs> แล้วองค์หญิงเสด็จไปไหน มาทำบุญเหรอจ๊ะ ใช่จ้ะ มาทำบุญ แล้วทำไมหน้าตาดูเศร้าหมอง มาทำบุญน่าจะอิ่มเอมด้วยบุญสิ คือพันนี้แหละกะองค์ชาย องค์หญิงอันมีเรื่องกลุ้มพระทัย เพราะว่าเสด็จแม่ปิ่นมณีนี่ ยักษ์มันอีมาจับตัวแม่ไปมาขอวิวาห์ แต่ถ้าแม่ไม่ยอมมันจะเข่นฆ่าพี่น้องประชาชนในพระมหานครไพศาลีกะ แล้วก็หม่อมแม่ถ้าไม่ปล่อยมันต้องจับตัวไปให้ได้ พาไปทำเมียที่เมืองยักษ์ และถึงองค์หญิงก็กลุ้มพระทัยกะ เพราะว่าไม่รู้ใครช่วย เพราะหม่อมแม่บอกแล้วว่าทหารสัก 6,000 ก็เอาไม่อยู่กับยักษ์นั้น ไอ้ยักษ์คนไหนที่มันจะมาเอาเสด็จแม่ไป ถอยได้แก้ว เย็ดแม่มถอย ถอยแก้วเออ ถอย มันบ้าติดเครื่องขึ้นแล้ว ไอ้ยักษ์คนไหนมันจะนำพาเสด็จแม่ปิ่นมณีไปเป็นเมีย ลูกเขยคนนี้ไม่มีวันยอมเด็ดขาด อะไรพี่ปุ้มปุ้ย อันเบิ่มบ้าตั้งโจทย์เลวนะ ฉันว่ามีลองอยู่สักตอนบุ่มตายหนึ่งเม็ดเลวพร้อมก่อนแล้วนะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะเมียนะ เมียไม่ต้องเป็นห่วงเลย ผัวคนนี้จะไปช่วยปราบยักษ์ ไม่ให้แม่ยาย ว่าที่แม่ยายต้องเสียหายเป็นอันขาดนะ แต่ก่อนที่เมียจะไป ผัวขอกำลังใจหน่อย ผัวจะไปปราบยักษ์ มันชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะปุ้มปุ้ย ยักษ์นันทจักรค่ะ เออ ยักษ์นันทจักร พี่จะไปปราบยักษ์ให้เองนะเมียนะ แต่ก่อนที่เมียจะไป ก่อนที่จะให้ผัวไปปราบยักษ์ ขอให้เมียจูบแก้มผัวสักครั้ง พี่ปุ้มปุ้ย ว่าแล้วนี่ ฉันว่าแล้วว่าอย่ามา อย่ามาคบคนบ้า สมาคมคนเมาก็ว่าเนี่ยบัดเนี้ย อย่า ไอ้ยะ ทำพรือ จูบสิเมีย จูบแก้มผัวแล้วผัวจะไปฆ่ายักษ์ให้ ทำไงอะพี่ปุ้มปุ้ย จูบแต่กะไม่ได้ทำพรือแล้ว ไหนๆ กำติดใจร้ายนี่แล้วก็ไม่ได้ทำพรือ มันต้องเข้าไปในใจก่อน พันพรือๆ ก็แหกไม้ไผ่ไปจ้ะ จูบกะจูบ จูบสิ จูบตรงนี้เลยเมีย จูบแก้มผัวตรงนี้ จูบสิ นี่แก้มตรงเนี้ย คิดว่าเราจูบพี่นะ เออ ทำไปเลยไปกะองค์หญิงเออ ให้พอได้รอดตายนี่ รู้จักเอาตัวรอดเป็นยอดคน เอาแล้วเมียอย่าเพิ่งไปสิ ดูแลไปตั้งน้ำตาองค์หญิง เกิดมา 19 พระชนพรรษาแล้วไม่ใช่หนได้ต้องมือชาย ใช่หนได้เคยได้ถูกตัวแก แลแต่แม่เอ้ย เอาเมียคนนี้ก็จูบพี่ด้วยนะเมียนะ จูบพี่เลย เอาช่วยแล้วฉันกันนี่กันนี่ ใจไม่ปล่อยเดี๋ยวเล็กเดียว จูบสิเมีย จูบเลย ผัวจูบเมียตะกะ เดี๋ยวเมียจะปิดตาให้ผัวจูบนะคะ นะคะ ได้ เดี๋ยวผัวจะจูบเมียเอง แกเลยแกเอ้ย อย่าแม่มปิดเกียงแล้วจูบกันแล้วต่อเดียว ช่วยไอ้จอง แม่มกูจูบกันแล้วกูกลางเด้อ กูก็บ้ากันแล้วบางที เอ้า เดี๋ยวมาแต่ต้องกูสักไส้กับควัน เนี่ยมีบ้า ไม่ใช่บ้าหรอกมึงอันอุบาทว์ อุบาทว์แต่ทำเป็นบ้า จูบเลยกะ อาจารย์นี่แกไปหนูยิ่งจะเด็ดตึงไหนแล้ว อ่ะ ไอ้จะแม่มแกจูบเอาแล้ว ไอ้จ้องจูบไอ้เจ้านู่นแหลนขี้แตกเลย เอาเมียไปซะแล้ว แม่เอ้ย มันหนุ่มไหมแกเว้ย เหมือนหนุ่มเปล่าหัวรุ่งที่เขานึ่งอยู่ในหม้อเลยว่าป้า อ้าย แม่มจับเที่ยงกับควันจริงอะ เอางั้นมานี่ดิ พันพรือครับองค์ชาย กูรู้แล้วว่ามึงเป็นใคร มึงก็คือยักษ์นันทจักรใช่ไหม มึงคือยักษ์นันทจักรใช่ไหม ช่วยได้แกเว้ย อย่าแบบช่วยแกเร็ว บีบคอกูแล้วได้ ช่วยแก องค์ชายพระเจ้าค่ะ นี่ไอ้ทอง มันไม่ใช่ นี่คือยักษ์นันทจักร มึงจะมาเอาแม่ของเมียกูใช่ไหม มึงเอาไปไม่ได้ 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 ยิ้มละเอียดแหมโรตกตบ กูยิ้มเบอร์ใดปากกูอ้อย เข้ามานี่เลยนายยักษ์ มึงเอาแม่กูไปไม่ได้ เอาแม่กูไปไม่ได้ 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 แล้วมึงไปจะได้ ยืนบ้าอยู่ใจเขาตั้งตบตั้งถีบแล้ว เอามึงก็ยักษ์นันทจักร มึงเข้ามาทำไม ได้เรื่องกูกันนี่ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้า มึงเป็นใคร ยักษ์นันทจักรพระเจ้าค่ะ แล้วมึงมาทำไม มาเพื่อจะบอกองค์ชายว่า ข้าพระพุทธเจ้าจะไม่เอาพระแม่เจ้าปิ่นมณีไปทำเมียแล้วพระเจ้าค่ะ ด้วยเกรงในอำนาจของพระบารมีของพระองค์พระเจ้าค่ะ เออ ดี ไอ้ยักษ์นันทจักร มึงจะไปไหน จะกลับบ้านกลับเมืองพระเจ้าค่ะ แล้วจะไม่มาอีกแล้ว เออ ไป โชคดี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้า ด้วยแกงควายที่ใส่ถุงเอาไว้แล้วนั้น ที่พาไปตั้งไว้ที่ริมรั้วข้างสายน้ำ ขณะนี้หมาได้คาบไปสองถุงแล้ว อะไรของมึง แม่แก้วนี่มันฉลาดกว่าว่า มันเปรี้ยวเป็นเนี่ยแก้วนี่ ถ้าตกตบไหม อย่านึกกันว่ากู อย่ามันแปรบัวแก้ว อ้าว มึงเป็นใคร กูมาโบไว้แก้วก่อนว่าดิ มึงเป็นใคร ยักษ์นันทจักรพระเจ้าค่ะ มึงมาทำไม มึงมาทำไม บอกว่าจะไม่มาแล้ว อ้าว ก็เป็นครั้งแรกได้จูบสาว ก็แม่ผมยาวเธอร้องไห้ ร้องไห้เลยเหรอ ก็เป็นครั้งแรกได้จูบสาว แม่ผมยาวเธอร้องไห้ เมื่อเธอพากายจากไป แต่หัวใจของพี่ยา งอดสาวนายังคิดถึงหน้าน้องเลย น่าสงสารน้องผู้น่ารัก เมื่อแม่เธอจะถูกยักษ์พาไปชมเชย นิจจาเอ้ย คิดถึงคำนี้ พี่ก็แสนทุกข์ใจ เฝ้าอาวรณ์อยู่วัดวา ป่านฉะนี้มารดาคงร้องไห้ มาผลัดเปลี่ยนเครื่องทรงขององค์ชาย ไม่ว่าจะเข้าถึงกรุงใหญ่ ยามราตรีกาล มักจะได้ซึ่งผู้คน หรือยามราตรีกาลมักจะได้ซึ่งผู้คนมาสนใจตั้งหน่อไท้จากวัดวา แล้วไม่ว่าเข้าพระเทพประทาน เข้าพระเทพประทาน องค์หญิงเกศแก้วได้เสด็จกลับพระมหานครไพศาลีด้วยน้ำตานองพระเนตร ทั้งสองพระปรางค์ทั้งสองข้าง ด้วยความเจ็บช้ำใจ เพราะตั้งแต่เกิดมาไม่มีใครเคยแตะเนื้อต้องตัว ครับพ่อแม่พี่น้องครับ องค์ชายเทพฤทธิ์จะมีความวิกลจริตจริงหรือไม่ ติดตามหาความเข้าใจในรักจำแลงครับ ในค่ำคืนของวันนั้น องค์ชายเทพฤทธิ์ได้แอบออกจากวัดดอนทราย ด้วยความมีความห่วงใยในพระมารดา ก็ได้แอบหนีออกจากวัดเพื่อจะไปเยี่ยมพระมารดา นั่นก็คือพระแม่เจ้ารำไพพรรณ เหมือนสายตาของพ่อแม่พี่น้องที่ได้มองอยู่ในขณะนี้ครับ พระแม่เจ้ารำไพพรรณในยามที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็มีเจ้าขุนมูลนายเข้ามาถวายการรับใช้แบบเลียแข้งเลียขา แต่คนเราเมื่อสิ้นอำนาจวาสนา เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยก็วัดกันตรงนี้แหละครับว่าคนไหนที่มีความจริงใจที่แท้จริง ในขณะนั้นเอง องค์ชายเทพฤทธิ์ก็ได้เดินแอบเข้ามาในวัง ไม่มีทหารคนไหนจับได้ เพราะองค์ชายเทพฤทธิ์รู้ทุกซอกทุกมุมของพระราชวัง แม่ แม่ครับ แม่ ลูกขอโทษ ลูกทิ้งแม่ไปหลายวัน แม่ครับ เทพฤทธิ์กลับมาแล้ว งอเข้าสวมสอดกอดชนนี แล้วขณะนี้ผมร้องไห้ ผมจะไม่ทิ้งแม่ไปไหนอีกแล้ว ผมรักแม่นะครับแม่